เต้นเต้นเนี่ยเออไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพลายใบทองนะคะ แม่แม่วันนี้บ้านพี่ใบทองอบอุ่นมาก มีแขกมาเยี่ยมเยียนนะคะ มาเยือนนะคะ ใกล้มืดแล้วเด็กๆเดินออกกำลังกายนะคะ หรือจุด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 คู่เล็กนี้นะคะ น้องแสงจันทร์นะคะ กับน้องสีเกตนะคะ แสงจันทร์
ปักกัก
พี่โดโด
บนบนปักปักเลยยกหัวเลยเต้นจับขา
นะคะอันไหน อันไหน อันไหนแสงจันทร์อ่ะอันไหนทักทายแม่แม่ก่อนอ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนไหนหนูมีความสามารถอะไรอ่ะอันไหน
โอ้ยอยากดูความสามารถของน้องเสงบ่ สวัสดีครับก่อนสวยๆครับสวยๆครับ
นี
อายกขึ้นเลย่สูง ขามือสูงนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยขามือสูงมือสูง
นี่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 
มา นั่งลงลงลง
อ่ะนั่งลงอันไหนอันไหนไหนไหนน้องสีเกตมีอะไรบ้างคะอันไหนงัดงัดงัดมาแข่งเออเป็นแล้วเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
มา
เออเก่งแล้ว อันไหนท่าเด็ดอันไหนท่าเด็ดโอ้
ไอ้ชื่ออะไรไอ้ชื่ออะไรไหนไอ้บุญทอดท่านไหนไอ้
สีเกตกำลังเข้าโรงเรียนนะคะ ทางนู้นพี่โดโดนะคะ มาเยี่ยมบ้านพี่ใบทองนะคะคึกคักเลยวันนี้นะคะ
อ่าสวยๆนะสวยๆนะลูกสวยๆสวยๆสวยๆเลยสวย
ทางนี้นะคะนำโชคอึ่งอ่างนะคะ กับพายแก้วนะคะ
เอามาเต้นยกหัวแล้วยกหัวแล้วบนสูงบนยกหัวแล้วบนสูงยกหัวบนสูงบน
อ่ะงวดมานะ
จับขาด้วย
ห้าร้อย
จับขาขาขายกยกหัวเต้นเต้นเลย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 ยกหัวเลยเต้นเลยบนสูงบนมือมือบนสูงมือมือบนสูงบน
ดูดูดูทางนี้เขาทักทายกันนะคะ
สูงบนสูงบนยกหัวเลยเต้นเลยยกหัว
ส่วนเจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของบ้านนะอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่ามืดแล้วนะคะ เจ้าของบ้านอยู่หลักนะคะแม่แม่อันนี้อันนี้อันนี้
ยกหัวเลย
ถ้าจะมาเยอะขนาดนี้
เอาก็สอกโกกันนอนตีเขาไปประกาศประกาศในงานนะ
เขา เขามายินดีวัวคลอดลูกนะคะวัวคลอดลูก
มาอยู่เลยเลยนะนุ้ยนุ้ย มาอยู่เลยนุ้ยเอ้ยปอนน้องกับป้องชื่อชื่อเฮ้ย
น้องคนไม่มี <laughs>
ฮาลอยออนบูลกับโพเอ้ย
เขามาคุยกันแบบสนุกสนานนะคะแม่แม่วันนี้วัวหนูคลอดลูกนะคะ เลี้ยงมาสี่ปีแล้วนะคะ เออ เลี้ยงสี่ปีแล้วกำลังคลอดนะคะ อ่า เด็กๆกลับบ้านแล้วค่ะมืดๆนะคะ ไปแล้ว โอเค โอเค <laughs> เอาช้างไปเก็บเอาคนมาดีกว่าเขาว่า